มาดูโดรนหว่านปุ๋ยบ้างครับ
มันจะแปลดูแล้วกี่ไร
ใครรู้ว่าราคาหว่านปุ๋ยเท่าไหร่ ห่วยมันสำเร็จแล้วก็ขึ้นได้แล้ว
แฟนเขาเป็นเจ้าของเพจอันนี้เนี่ย
ไอ้ไรจักบาทเนี่ย
ลายกี่บาทนะแป๊ะลายสองขวดไง
แล้วแต่นึกได้ป่ะ
ฮะ
หว่านไร่กี่บาทครับ
วันละกี่บาท แปดสิบครับ
แปดสิบ ไม่ได้หว่านเป็นลูกใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ได้มาเป็นลูกครับ
เมื่อคืนเธอจะเห็นเหรอ ไร่ละแปดสิบบาท นี่จะหวานเนี่ย
โอ้ข้าวโพดเริ่มพุ่งขึ้น
หวานแล้วมืออื่นกับมันเกี่ยวเลยเนี่ย
อ้าว
ก็จะมีเครื่องปั่นไฟน้ำ
เหนื่อยหน่อยเดียว
เสร็จแล้วจะไปแล้วนะ
ไวมาก
ฮะ ป่าอ้อยอะดิ
ตอนนี้ก็คำนวณคำนวณได้หมดจะเอาไร่ละกี่กระสอบ
เสาอากาศหลุดหายอ่ะ นี่ช่องอะไรวะ เนี่ย
มาดูความไว
นี่ช่องอะไรนะพี่
ไม่มีครับถ่ายเล่นเฉยครับ
ฮะ
ถ่ายเล่นเฉย นี่การหว่านปุ๋ยครับ น่ะหว่านลงแล้วครับ เสมอดีไหม อ่ะเสร็จแล้วครับประมาณ ไม่รู้ถึงหนึ่งนาทีหรือเปล่า
จำจำ
หว่านปุ๋ยไร่ละแปดสิบบาท
จำเพจไม่ได้แต่รู้ว่า จำเสียงเจ้าของเพจได้
เราก็ต้องมั่วไปมั่วมาตาม
ใช่ไหม
โอเคเลย
เทเลย เขาเดี๋ยวเขาไปลงเพจเขานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงทุกนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ที่
ก่อนวะ
ที่อะไรนี่พี่ ห้าสิบไหมเนี่ย
อะไรครับ
โดนเนี่ย
อ๋อทียี่สิบยี่สิบที
ยี่สิบแป้งเลยนี่
ฮะ
ยี่สิบมันมีหว่านปุ๋ยแล้วเหรอ
มีดิ ยี่สิบพีมีครับ
ยี่สิบพี
แกมบอย
เพจอะไรนะอยู่เพจพี่เจ้าของเพจอะไรนะ
ไม่มี <laughs> จำได้อะไร
นี่พี่ผมจำผมจำเสียงพี่ได้
ผมถ่ายเล่นเฉยๆ กิโลพี่ไปกิโลเนี่ย
อันนี้ยี่สิบสามโล
ยี่สิบสามโล มันบอกที่หน้าจอไหม
มีครับมีขึ้นหน้าจอ น่าจะยี่สิบประมาณยี่สิบโล
ไม่พอนะ ไม่พอ
อ๋อมันไม่พอละ
วิ่งแรลลี่แล้วปู้เลย ปู้เลย ยัดมือเลย <laughs> จะมาปัง เนี่ยสม่ำเสมอทั่วดี
มันลงไหม
มันไม่โค่นไปไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ย
มันลงกอไหมหลายคนสงสัย
ฟางด้วยเนี่ยฟางโอ้โหฟางด้วย
หวานมันหวานทิ้งครับพอดีเมื่อคืนฝนตก
ซื้อไปอีกงานเลย
และปล่อยเต็มที่เลยแบะ
เอาก็บอกให้เอาเยอะๆ
มันจะได้ โอเคโอเค
ผมผลิตได้ได้สองตันเลยของ
มาแล้ว เดี๋ยวอนาคตจะมีโดรนตัดอ้อย ตัดข้าวโพด
เสียงอะไร
มันเกี่ยวเกี่ยวมันเกี่ยว
ตกใจไม่ได้
รู้ว่าครับดูไง
โอ้โห ระแวงไม่หมดเลย
แกงเกี่ยวเลยปะล่ะ เกี่ยวเลยเปล่าพวกน่ะ
หรือน้ำหนักจังเลยนะ
โอ้แบ๊ไม่หมดว่ะ
ไม่ไหว
อัดว่ะ
เอาไหนหมดนี่ยังไงเนี่ย
กระแทกพี่กระแทก
อัดสิครับ
หมดหมดยกโดนกระแทกเลยบินขึ้นแล้วก็ปล่อยลงไง เอาพี่ไม่เปลี่ยนแบตเหรอหรือได้ เอาครั้งจังอะ
มันอยู่ที่เทคนิคฝีมือและความหล่อ
นี่
อืมหนาวอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เออใช่เขาอยู่สาว ดั้มซิ่ง ใช่ไหม
ว่าไป
ไหน ตลาด
เดี๋ยวต้องไงนั้น
ฉีดยาล่ะคนละราคาไหม
คนละอย่าง ไอ้ เติมปากซะหน่อย เติมปากไอ้ วิถีซะหน่อยเติมปากไง จะได้ได้มากกว่านี้ เรารับจ้างตัดหญ้าด้วย
ไปครับ อันนี้กี่ไร่มาลงนี้กี่บาทเนี่ย
ไม่หวานไอ้
ไร่ละแปดสิบบาท
หวานทิ้งหวานทิ้งหวานทิ้ง
ครั้งเลยครับ ใครสนใจก็เห็นเขาบอกว่าต้องมีหลักล้านครับเครื่องปั่น น่าจะต้องมีสองแสนโดนอีกแบตอีก
เปิดชิ้นเดียวมันก็เปิด
เขาบอกดีๆแบตลูกละแสนนะ ไม่รู้ยังไงจริงหรือเปล่า